ตอนนี้ผมกำลังคิดหนักเลยเรื่องการสร้างบ้าน ได้ทำการปูพื้นมาแล้วนะครับ ปูพื้น The Sims Mode ชัดๆ แล้วก็ได้เพื่อนมาคนหนึ่งนะครับ อยู่บ้านข้างเป็นคนญี่ปุ่นนะ สาวญี่ปุ่น สาวในเกมชีวิตจริงอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ <laughs> โอเค เสร็จแล้วเราก็คิดว่าจะรื้อตรงนี้ออกนะ ปึ้ม อ้าว หาย ปึ้ม เดี๋ยวนะ ของหายหมดเลยเหรอ ที่เราตั้งไว้อะ ถามจริง ประตู แล้วมันต้องเอาออกอีก อีกกำแพงไปเนี่ย รองรับการวางพื้นผิวหนัง เอ้า ประตูทำไงอะ ผนัง แล้วเราจะใส่ประตูได้ยังไงอะ มันก็ลบทิ้งแม่งให้หมดแล้วกัน <laughs> ลบทิ้งทั้งหมด โอเค เสร็จแล้วเราก็เอากำแพง ผนัง ต้องปล่องไฟวางอยู่ครอบไม่ได้ ลบปล่องไฟทิ้งได้ป่าวะ จะให้มันอยู่ตรงนี้ทำไม่ได้เหรอ โอ้ my god ชิบหายแล้ว ผมซื้อจักรยานมาแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ใช้ยังไงอะ จักรยานอะ ตรงนี้อาจจะต้องเป็นหน้าต่าง สองร้อย ตอนนี้เรามีหมื่นกว่า โอ้ อีซี่ เดี๋ยวนะ มันไม่ล็อกให้เหรอ สิ่งของนี้รองรับการวาง อะไรนะ ต่อไปนี้เท่านั้น พื้นผิวผนัง อ๋อ ต้องวางบนผิวผนัง แบบคือเราต้องสร้างผนังเสร็จแล้วเราก็มาวางใช่ปะ อ๋อ โอเค งั้นเราก็จะสร้างไปก่อนละกัน แล้วเราก็มาวาง อ่า เสร็จแล้วเราก็มาวาง พื้นผิวผนัง นี่ไง อ๋อ นี่ไง ข้างนอกข้างใน เอ๊ะ นี่ไง สวย สวย ถ้าเราจะแบ่ง แบ่งโซน ปล่องไฟลบทิ้งแม่งไปเลย เกะกะ โอเค ต่อไปเราก็เอาหน้าต่างฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้องมีหน้าต่างด้วย แต่ก็จะมีแบบดับเบิลหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เราก็จะต้องเอากำแพงผนังมาใส่ เพื่อที่เราจะได้ใส่ประตู ใช่ แม่งไม่มีประตู เราจะแบ่งห้องเป็นโซนไง เออ ตอนแรกมันก็มีอยู่แล้ว เราไปรื้อทิ้งเฉยเลย บ้าบอที่สุด แล้วก็ผนังมาใส่ ถ้าได้เสร็จแล้วเราก็เอาประตูมาใส่ ใส่ตรงไหนดีวะประตู ประตูที่เปิดจากด้านนี้ดีกว่า แล้วก็เลือกสีประตู ผมซื้อสีมาแล้วนะ ประตูสีชมพูมีปะ เออ ประตูโดเรมอน <laughs> เดี๋ยวเราจะย้ายเตียง แม่งเตียงไม้ขวางว่ะ เออ เอ้ย ก็มุมนี้ได้อยู่ จริงๆมันควรเป็นสีน้ำตาลนะ มันจะได้เข้ากับกรอบตรงนี้ เดี๋ยวนะ หลังคา My God My God ทำไงวะ เซต มันก็คือตั้งบนสุดเหรอ อ๋อ แล้วเราจะเซตแบบหน้าต่างหลังคารั้วกั้น สร้างบ้านสองชั้น ถ้าเราจะสร้างหลังคาเราต้องสร้างเสาปะวะ ดูดิ นี่มีเสาไหมเนี่ย อ๋อ สร้างลอยๆดื้อๆได้เลยเหรอ สร้างหน้าต่างก่อนแล้วกัน ถ้าได้เราก็จะมีแบบหน้าต่างแบบสามด้าน โอ้โห บ้านในฝันชัดๆ นี่มันบ้านในฝันชัดๆ โอ้โห สีอย่างสวยอะ โอ้โห ห้องนี้ ห้องซามูไรจ๋าเลย สร้างอะไรปะ รองรับพื้นดินบ้าน อ๋อ ต้องเอาพื้นมาปูข้างบนก่อน ใช่ปะ ขอบบันไดผิวหนัง ขอบบันได เสา รั้วกั้น What ทำไงวะ <laughs> เสา ต้องมีเสาปะเนี่ย อันนี้มันจะเป็นไอ้นั่นเลย ไอ้ ไอ้นั่นอะ เชี่ย ใช่ปะเนี่ย แม่งหันขึ้นยากชะมัด วางพื้นอย่างเดียวเท่านั้น อ้าว สร้างมาทำไมวะเนี่ย ลบทิ้งไป สร้างหลังคาไม่เป็นอะ มีหลังคา วัสดุก่อสร้าง อ๋อ ผนังเราสามารถเลือกวอลเปเปอร์ได้ว่าเราจะเอาสีอะไร อันนี้เป็นทรงแบบยุโรยุโรป ไหนป้าบดูดิ เฮ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ ทรงออกแนวยุโรปอะ พวกบ้านยุโรปสมัยสงครามโลกอะ นี่เลย อย่างแจม จริงๆตอนเป็นห้องสีขาวผมว่ามันก็แจ่มอยู่แล้วนะ อันนี้แบบ มันโทนแบบเปลี่ยนโทนไปเลยอะ เออ ข้างนอกเราแต่งเป็นบริกได้ปะ เป็นลายบริก ลายอิฐเงี้ย อิฐ อิฐ อิฐส้มมีปะ บ้านในฝัน อิฐเขียว เป็นขี้ตะไคร่ <laughs> อืม ไม่สวย อืม ไม่สวย <laughs> ไม่ไม่สวยเลย อีกด้านมา เอ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ โอเค หันยากหันเย็น ไง สวยอยู่นะ แต่งโทนเดียวกันไปเลย มันน่าจะลากปื๊ดได้ว่ะ หรือมันลากได้วะ ไม่ได้ เปลี่ยนสีบ้าน The Sims มาเองครับเกมนี้ จะเปลี่ยนสีหลังคาด้วย สีไม่สวย ข้างในห้องนั้นช่างมันแล้วกัน ขี้เกียจทำ ไง ยังสวยอะ สีพื้น สีเพดาน และหลังคา หรือทิ้ง ทุบ ตึ๊บ โอเค เฮ้ย หายทั้งพื้นเลยเหรอ ไม่กอด โอเค สรุปว่าเราทำไม่เป็นนะครับ ไอสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ โอเค ของที่เราทุบไปก็ยังอยู่เนาะ เนี่ย มันจะมีแบบเซตนู่นนี่นั่นโน่น อ๋อ อันนี้โซฟา อันนี้คือชุดไฟภายใน ถ้าภายนอกอะ ถ้าเป็นห้องห้องอะ เราต้องหาแผ่นนี้หก ขาดไข่ดาว ขาดไฟ ขาดเตียง แล้วก็ move ดิครับ เอิ่ม move move ของ เราจะ move ของ เดี๋ยวเราเอาเตียง เอาโคมไฟ เอาไข่ดาว ทำห้องแยกต่างหาก อ๋อ อ๋อ เก็บไงวะ <laughs> เก็บไงวะ แก้ไขฉายา เบบี what เออ เก็บเตียง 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 เก็บเตียงต้องเข้าโหมดนี้ป่ะ แล้วก็ ก็คืออันโหมดเมื่อกี้ เราต้องเดินหน้าไปแล้วก็กดเก็บใช่ป่ะ นี่ไง เก็บยัดเข้ากล่องไป หมีเหมออะไร โอ้ โอ้โห หายไปทั้งพื้นเลย my god เสร็จแล้วเราก็ทำห้องให้มัน ห้องไหนวะ นี่คืออะไรอ่ะ กำแพง พื้น โต๊ะ โอ้โห แม่งขาดหลายอย่างเลยวะ อันนี้เศรษฐีเรือนในกระถาง โต๊ะเล็กไม้ต่อ โห เฮียจะทำห้องนี้แม่งยิ่งใหญ่เหลือเกิน เอาห้องที่แบบ ห้องนอนง่ายๆอ่ะ วาง ขาด ขาดไฟ ขาดไฟตั้ง เดี๋ยวต้องทำไฟตั้งเพิ่มอันหนึ่ง แล้วก็ไปอยู่ห้องที่เราทำใหม่อ่ะ เดี๋ยวนะ ให้คุยกับใครอ่ะ โอ้โห แม่ง ไกลเลยเดี๋ย เพื่อนยังอยู่ไหมครับ เพื่อนยังอยู่ มาดูเพื่อนก่อน เอาอาหารไปส่ง ไหนวะ เพื่อนหายไปไหนแล้ว ทักทาย ทักทาย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เด็กน้อยเลย อืม กินอีก เจอหน้าทีไรให้ของกินตลอด <laughs> รับด้วยความเต็มใจนี่ไง เนี่ย มิตรภาพระหว่าง ผู้หญิงและผู้ชาย นั่น <laughs> มิตรภาพระหว่างเพื่อนบ้านเว้ย เฮ้ย ผมจะเอาอะไรวะ ลืม เออ เราจะคราฟไปนั่น คราฟไฟ ไฟสูง อันหนึ่งครับพอ น่าจะไม่ต้องคราฟอะไรเพิ่มนะ คิดว่า เสร็จแล้วเราก็เอาห้องเมื่อกี้ ห้องชุดสำเร็จรูปนี่ไง ได้แล้ว โหเชี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้โห my god นี่ฉันต้องแบบว่า ไอ้เชี่ย ต้องเคลียร์ต้นไม้ ตรงนี้คือกรอบที่เราตีใช่ปะ ตรงนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย อ๋อ ตรงนี้ยังไม่ได้ปลดล็อก งั้นผมก็สร้างแม่งแถวนี้แหละ ได้ปะ หรือว่าต้องสร้างอยู่ข้างในห้องวะ อ๋อ ไม่ ต้องสร้างได้แค่โซนตรงนี้เท่านั้น บังคับล็อกโซนด้วย งั้นก็เดี๋ยวทำทางเชื่อมไปหากันแล้วกัน อืม ทาดา <laughs> เป็นห้องโง่ๆโล่งๆออกมา ว่าเอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นประตู อืม ทาดา สวย สวยงาม แล้วเราทำแบบห้องเชื่อม ปลูกบ้านให้ดูซะอย่างนั้น โอเค นี่ก็คือทางเชื่อม เดี๋ยวเราทำหน้าต่างปิดไว้ แล้วเราก็จะทำกำแพง อ่า โอเค เล็ง เป็นไง ห้องเชื่อมถึงกัน โอ้โห ยังสุดอะครับ น้องๆ ใช้ลงสีกำแพงใหม่อีกแล้ว โอ้ my god ผนัง สีผนัง สีอะไรวะ สีดำ และหลังคาเนี่ยเด็กคือยังไงอะ ทำไงอะ ทำหลังคาไม่เป็น หันยากด้วยไง เรื่องของเรื่องเกมเนี่ย โอเค เราได้ แล้วเราก็ทำหน้าต่าง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนดิ เราจะได้แบบไม่พลาดกับการทำหน้าต่างของเรา โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้ต้องเป็นลายไม้ว่ะ ต้องทำหน้าต่าง เอาไว้ดูวิวตอนกลางคืน ซึ่งไม่รู้ ดูทำไม หน้าต่างแบบไม่เอาใหญ่ เอาแบบ เอาแบบเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นอีก เออ ทาดา นี่บ้าน Harvest Moon ไปเดเสร็จแล้วเราก็ทาสีกำแพงเป็นลายไม้ ลายไม้ก็คือแนวตั้ง แล้วก็เป็นแบบไม้ ไม้นี่ สวยเปล่า เฮ้ยเฮ้ยสีเดียวกันอยู่ได้อยู่ ติดนู่นติดนี่ สีเดียวกันปะวะ เหมือนของเราจะสีเข้มกว่าหน่อย เออ ของเราสีเข้มไปหน่อย ไม่ก็สีเดียวกันนั่นแหละ เพียงแค่ว่าแดดมันมุมมืดมุมอะไร เอาว่าบ้านของเรา เสร็จแล้ว ใช่ ถ้า ถ้า เออมันไม่มีหลังคา ทำไม่เป็น <laughs> ทำหลังคาไม่เป็น นี่เข้ามา ทาดา นี่คือห้องนั่งเล่นนะครับ นี่คือห้องก่อสร้าง นี่ก็คือห้องแนวคลาสสิก โอ้ย ที่นอน โอ้โห อย่างเฟี้ยว เป็นไง อย่างสุด ก็วันนี้เอาไว้ให้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เราเป็นผีว่ะ ไม่มีเงาในกระจก บ๊ายบาย